เฮ้ย
ใช่
รวยเกิน
เออรวยรวยรวยตอนนี้รวย เออ กู สงสารน้องกู
เออ
พูดจริงจากใจ
เออสงสารก็โง่ก็โง่ก็โดนเขารับหลังอะไรต่อไปสงสารอ่ะ อ่ะ
ตีแทนกูได้ไหมล่ะพวกมึงอะ
สงสารก็เป็นควายอ่ะ
ไม่ก็ตัดตีแทนกูได้ไหมล่ะ
พี่ตีแทนพี่ดูสภาพแก๊งผมดิ ตีหมายังไม่ได้เลยตอนเนี้ย
เออสภาพแม่งก็ยังไปอ้อนวอนกราบตีนเขาอยู่เลยอะกูเห็นเมื่อวานอ่ะ
โอ้โห
มันไม่ไหวแล้ว
มันเป็นไรเป็นอย่างนั้นวะ
แก๊งอ่ะ หัวหน้าแก๊ง mindset มันไม่ได้ไปทางบวกมันมีแต่ทางลบ
เอ้าตอนนี้มึงให้ใครทำมึงให้ใครทำ
สกอร์ ไอ้ลูกสกอร์40กว่าต่อโฮปมันแค่10กว่าตอนนั้น18เองมันนำเกินครึ่ง
อืม อืม
แต่ฝั่งโฮปอ่ะพวกไอเลสอ่ะนั่งคุยกันใน TS คือแบบหาวิธีแก้แผนว่าจะเอาไงดีแต่ฝั่งแซมบ้านั่งคุยกันว่าโอ้ไอบีมโปช็อตนี้เอาหลักฐานมากางกันทั้งวันทั้งคืนใส่โคลนกันเองจนน้องๆงอม
อืม อ้าว อืม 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 ว่าสรุปไม่ได้โปรด้วย
mindset ทำให้น้องๆงอมถูกเพราะฉะนั้นคือผมจะบอกการเล่น story อ่ะต้องถ้าเราเล่นไปแล้วอ่ะเราต้องเล่นให้จบและเดี๋ยวเรื่องเหี้ยอะไรเดี๋ยวค่อยมาพูดทีหลังอันนี้ยังไม่จบเลยไปนั่งไซโคนกันในดิสพี่จะให้เอากำลังใจมาจากไหนอะพี่
ก็ต้องบอกลูก
นั่งไซโคนกันแบบเป็น20กว่าคนน่ะเป็นตุเป็นตะว่าโอ้เราเล่นกับอะไรอยู่วะทั้งที่แม่งแบบมึงก็ยังพิสูจน์ไม่ได้100%เลยอะมโนไปเองล้วน
อืม
ๆหัวหน้าแก๊งต้องไม่มี mindset แบบนี้ถ้าพวกไอ้รู้ยังมีอยู่แก๊งมันไม่รอดเนี่ยผมจะคุยกับมันวันพรุ่งนี้
เรา ตักเตือนไปยังอ่ะ
ถ้าเกิดมันไม่ไหวไม่ผมจะให้ยุบเลยถ้าไม่ไหวอ่ะผมเอาคนใหม่จะเอาคนใหม่มาทำแทน นั่นแหละมันไม่ไหวหรอกถ้ามันมี mindset อย่างเงี้ยมันจิตใจมันอ่อนเกินไป
อืมแต่เวลามึงพูดมึงโอ๋ไหมหรือว่ามึงใส่เลยกับน้อง
ผมไม่เคยมีหรอก โอ้อะไรผมไม่คุยผมไม่เข้าไปฟังด้วยซ้ำผมรำคาญ
ๆอืมแต่เวลามีอะไร
ผมไม่มีความรู้สึกอะไรแบบนั้นหรอกผมอยู่
นี่ไงมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
กับเซิร์ฟผมทำแต่งานอันนี้โป
ไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
เอาเหรอ
เออผมอยู่แต่กับเซิร์ฟทำแต่กับงาน ไม่ได้มีเวลาว่างขนาดนั้น แพท 5.0 นี่ก็ถ้าผมไม่ทำใครทำอ่ะอัปเดตเป็นร้อยอย่าง
มีอะไรมั่งมีอะไรมั่งมีอะไรมั่งอ่ะ
เยอะอะเยอะพูดไปไม่หมดหรอก ห้าหน้ากระดาษ A4 นู่น
มันที่หลักๆมันจะมีตู้คอนเทนเนอร์ที่แบบเคลียร์รถประมูลนะครับพี่ติ
เออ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 เยอะเยอะเยอะ
อันนั้นมันจะมีแค่สองคันอ่ะรถ limited มีแค่สองคัน
ระบบเปลี่ยนงานใหม่เปลี่ยนงานเปลี่ยนงานเปลี่ยนอะไรใหม่หมด optimize เซิร์ฟรอบใหม่แก้ crash แก้หน่วง
มีไหมต่อยลิงมีไหมต่อยลิงอ่ะ
เออ
ต่อยลิงไม่มีไม่ก๊อปมาหรอกพี่ทำอย่างอื่นดีกว่าถ้าเอาตีลิงเดี๋ยวไอเอ็กมันงอมอ่ะ
ตีลิงตีลิงอ่ะนะ
ก๊อปมันมาเยอะเดี๋ยวไอแม็กเดี๋ยวไองอกอะไรตีอะไรมันงอมอีก
<laughs>
ก๊อปแค่ระบบมันพอละเดี๋ยวไอเราเป็นตีควายตีหมาดีกว่าพี่
เออเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้างั้น ถ้าสมมุติว่า กูกระทืบมันก็ งอมอีกแล้วมั้งเวททรงนี้ ไม่อยากทำมันหรอกเอาจริงนะ คงถ้าทำมันทำไม่ลงว่ะปื๊ดเอาไงดีวะมันขายเราอะ
ยังไง
แต่เขาไม่ได้มองพี่แบบนั้นนะผมบอกให้
อ่ะให้เอางี้ให้ปืนเล่าเรื่องที่เวทที่แบบทำไว้ไหมโอ้มันมีเยอะ
อ่ะเล่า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  เล่าหน่อยเพื่อน
ก็คือเวลาเล่นแล้วงัดร้านมันก็มาตีเลยอ่ะมันไม่ทักไม่ท้วงอ่ะมันเล่นมันใส่เลยอ่ะ จริงๆก็แบบไม่อยากแบบบอกมาฟ้องตีแหละมันคือแบบมันเด็กงอแงไงแต่นั่นในเมื่อตีอยากจะได้เรื่องอ่ะมันมีเยอะเดี๋ยวเรียงเขียนให้เลยเป็นหน้ากระดาษ
แบบบางที
A4 อ่ะเรื่องที่มันทำไว้อ่ะ
อืมทำไมปื๊ดไม่บอกอะ
บางทีตีตายนะพี่ตีบางทีตีตายไม่รวมแบบไม่เอาศพให้หมอด้วยนะคือแบบปล่อยให้หมอเดินมาเอาเองอ่ะ
จริง จริง จริง
ไม่รู้มีปัญหา
ไม่แล้ว
มันทำได้ไงอ่ะ
กับหมอหรือมีปัญหากับเรานะตอนแรกอะ
ไม่แล้วไม่บอกเราเพื่อน
เอาก็นายห้ามไว้เราอ่ะไม่เคยข้ามหน้าข้ามตานายนะ นายว่าไงแล้วก็ว่างั้นนะแต่ว่ากับเวทแล้วก็ชิวๆอยู่แล้วเราไม่ได้ซีเรียสอะไรอ่ะ
มันเป็นน้องเราแต่ก็นั่นแหละก็มันก็ทนในแก๊งมันน่ะบางทีมันก็ไม่ไหวจริงเว้ยเพื่อนต้องคุยนะ
เอางี้ไอยูไปเด็ดไม้มะยมไว้ให้ตีที่รอตีขาพวกมันอ่ะให้มันสักเข็ดหน่อย
โดนอ่ะไม่โดนอ่ะผมเข้าไปเช็คชื่อแป๊บนึงพี่เดี๋ยวมา
โอเคเพื่อนงั้นเดี๋ยวรอมันมาหลังแอร์ว่ากันไอบอล
เดี๋ยวเขาแอร์ก่อนใช่ปะ
กูอยากลองไปดิดบวกหกว่ะมาเด ตาละ500,000เอาไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาวันนี้ผมไม่เล่นวันนี้ผมไม่เล่น
โอ้วันนี้เข้าสู่
งานกองอยู่เป็นภูเขาอะ
เข้าสู่โหมด
ไม่เอาละ
CEO จัดอะ
ไอบอลกูไม่ได้ฟ้องนะแต่กูอายแทนมึงนะเมื่อวาน
ผมพักมา 5 วันแล้วไง
เป็นกูอะถ้ามีรถกูก็จะขายรถถ้ากูมีบ้านกูก็จะขายบ้านกูมีของในตู้กูจะขายมาจ่าย 4M แม่งเพื่อแบบมาทำหน้าอีโมดแบบ
มันเข้าใจเขาต้องเข้าใจต้องเข้าใจจุด
กราบตีนเขาอะ มันทำได้ไงอะ
แล้วมันจะไปจ่ายมันจะไปจ่ายมันเรื่องอะไรอ่ะมันจะไปจ่ายมันเรื่องอะไร
ก็มันอะรู้ตัวว่าแก๊งเป็นอย่างนั้นอะมันยังไปต่อยเขาเลื้อนในทั่วไปทั่วในคุกอะแล้วไปโดนตอเดโดนโฮปโดนใครไม่โดนเขาอยู่เฉยๆไปต่อยเขาอะ สองคนลุมต่อยเขาน่ะ
ไปโดนต่อไม่ประเด็นคือผมมันเรียกโฮปมาต่อแน่โฮปมันสู้ไม่ได้โฮปไปอย่างกากเลย
โอ้ อ้าวก็แต่มันไม่สู้อะ
เออ
เอาไงอะก็มัน
แต่ใจมันแพ้ไงผมยังงงอยู่ในเรื่องเนี้ย
ถ้ามึง ก็นั่นไงถ้ามึงอยู่มึงก็ไม่ยอมภาพที่กูเห็นนะมันไม่ใช่
ผมไม่ยอมหรอก
แต่มันยอมไง
ผมเอาคนออกอะเปลี่ยนคนใหม่อะเปลี่ยนใหม่หมดอะ
อืมจริงๆเปลี่ยนเซตก็ดีนะทำไมเซตมันแย่มันก็จะทำให้
เอาไง
อืม
ผุพังไปเรื่อยอันนี้กูแนะนำ
ใช่เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะคุยแล้วพี่
ต้องกล้าที่จะเปลี่ยนคน
แต่ผมอย่างที่ผมบอกไงว่าผมมันต้องเอาคนมาคุมผมไม่มีเวลาพี่ยังมีเวลามากกว่าผมอีกพี่ก็รู้
เข้าใจอยู่ เข้าใจเข้าใจ
เดี๋ยววันเนี้ยผมก็ต้องเนี่ย ต้องไปทำนั่นทำนี่อีกผมโอ้ยเยอะพี่เยอะเยอะ ถ้าผมจะให้ผมคุมเองอะถ้าผมคุมเองมันไม่มีหรอกอย่างเงี้ย
เอาคนคุม
ถ้าผมเล่นเกมอย่างเดียวอะ
เข้าใจอยู่
แต่ปัญหามันจะหมดไปนะตีนายซื้อรถ
ชิลอยู่แล้วอะ
R50 ไปเล่นๆไหม
นี่ไม่เป็นไรเพื่อน
เอาแนวไว้ขับเล่นไหมเราซื้อ
รถมันโกงเกินเดี๋ยวก็ด่ากูอีกกูขี่
โอ้แค่500 M เองเราซื้อไว้ให้นายก็ได้ถ้านายอยากเอาไว้ขับอ่ะ
ขับแล้วมีมนทิน ขับแล้วมี
จริง
เอามาละ
มนทินอะ
ไอบอลนั่นแหละมันเถียงกับมนทินเก่งไงเราไม่ค่อยกล้าเถียงกับใครเวลารถโกงเราก็เออเอาไป nerf เลยเอาไป nerf เลยไอบอลมันไม่สนดิรถแพง
<laughs> เออ
รถแพงของก็ต้องโกงอะไรเงี้ยเราไม่อยากไปเถียงกับใคร
อ่า ความจริงมันก็คือความจริง นั่นแหละเดี๋ยวผมแก๊งผมวันพรุ่งเนี้ยเดี๋ยวผมชี้ชะตาเลย ไปจบไปจบอ่ะ
ก็จะไล่ใครออกก็ถ้าเกิดว่า
อาจจะเจ๊งอ่ะ
มันไม่มีทางไปก็มาทางนี้ได้ก็อาแขนรับว่างอยู่สองสามคน
มีอยู่แล้วแหละผมอ่ะ
ตีใหญ่พร้อมโอบกอด
มีอยู่แล้วแหละ
ไม่เดี๋ยวเอามารับเลี้ยงไว้ก่อน
มีอยู่แล้ว ผมต้องเอาคืนนี้ให้ได้อะผมเอามันให้ขาด
ถ้าวันไหน ถ้าวันไหนถ้าวันไหนจะ
ที่ตีท่าที่ตีท่าที่ตีท่าที่ตี
เออถ้าวันไหนจะมาเอาคืนก็เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวน้องมันอยากกลับไปไม่คือ
พร้อมโอบกอด
เผื่อไม่มีที่ไปไงก็รับไว้งั้นนะมันอยากกลับก็ให้มันกลับเลย
บอลดูพี่นะ บอลน้องชาย
อืม
พี่พร้อมโอบกอดน้องเสมอ
ได้
น้องอยากได้อะไรพี่เคยไม่ให้ไหม ไม่เคยมาอยู่ในอ้อมกอดพี่เนาะ
เดี๋ยวผมขอไปฟื้นแก๊งผมก่อนดีกว่าสภาพแก๊งแม่งโง่จัดตอนนี้ ผมโคตรไม่ชอบเลยความรู้สึกที่แบบ เล่นไปนิดนิดนึงแม่งพาแต่กันความคิดโง่ๆกันอะ พี่เพิร์ก็น่าจะรู้ดีนะว่าผมเป็นคนยังไง
ใช่ใช่
ตอนไดมอนด์เฮดที่ไดมอนด์เฮดแตกก็เพราะผมด่ากับพวกมันเรื่องที่มันมีความคิดด้านลบนะ ทะเลาะกับพี่หวังก็เพราะเรื่องพวกนี้นะผมไม่ชอบ
มันผ่านมาแล้วไม่เป็นไรเอาใหม่
แล้ว ผมไม่เคยมีด้านความคิดด้านลบให้น้องๆนะ ผมมีแต่บวกอย่างเดียวต่อให้จะโดนเอาเปรียบผมยังให้มันบวกอย่างผมยังแบบเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างเดียวเลย
จบที่เราเบาที่สุด
พอมัน เออคิดด้านลบเยอะแล้วเป็นอย่างนั้นแหละน้องๆกับผมตอนเนี้ยเหมือนโบไม่หมดอะเหมือนคล้ายๆพวกซอมบี้อะ
อ่าถ้ามึงถ้ามันอะไรมึงเถียงมึงก็มาอยู่กับกูดิบอลตีโอเคดีกว่าหนุกหนุกเหมือนเดิม
มันไม่เถียงกับผมหรอกแต่ผมไม่ว่างคุมมันนะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจัดการ ไม่งั้นผมก็จะไปเอาคนใหม่มาพวกข้างทางอะ
อ้าว บางบอลMKK อะตีโอเคอะมาดิมา
เออ
เออ
โอ้เราสบายใจเลยนะกลางไฟเรามีตัวลั่นนะ
โอ้เดี๋ยวมันโหดเกินไปบางบอล MK อ่ะเดี๋ยวมันโหดเกินไป
เออเรามีตัวลั่นอ่ะ โอ้สบายเลยนะตีเรามีบางบอลมาลั่นตรงกลางไฟอ่ะ
เอาง่ายผมยืนตรงเนี้ยผมหันหน้าไปหาพี่อ่ะ380เฟรมนะ
นี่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 
พี่ก็ดูเอาแค่นั้นแหละ
นี่นี่นี่
อ่ะพี่เปิ้ลกี่เฟรมตรงนี้พี่เปิ้ลกี่เฟรมหันไปหาผมใหญ่
กูร้อย
250เอง
กู160 ทำไมกูน้อยกว่าวะไอ้เหี้ย
อ่ะผม 380 เฟรม
พี่ตี
ทำไมกูน้อยสุดวะ
Intel ไงพี่ เขาไม่ใช้กันแล้ว Intel
โอเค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 
ผมคอมนรกอ่ะ
แค่แค่ตีตายก็พอแล้วปะวะ
ลั่นตาย
เฮ้ยเรียกเวทมาดิเจียวเรียกเวทมาดิเรียกเวทมาดิมึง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 เรียกเวทมาดิ
เฮ้ยพี่ตีตายพี่ตีตายผมเห็นพี่เป็นหมอ หมอสนาม
พี่บอลแต่มีคนคอมเท่าพี่บอลอยู่นะพี่บอล
ไหน
บอสเจียวอ่ะบอสเจียวไหวอ่ะ
นี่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 นะ
อ่ะไอ้เจ้าหันมา
ไม่ไหวนะ
เออนั่นนะ
สเก็ตบอร์ดกี่บาท
คอมสเปคอะไรเชียวพูดไป
200,000ซื้อให้เอาปะ
200,000เลยเหรอ
ใช่มีไหม
ไม่เป็นไรเกรงใจอะ
เฮ้ยไม่เป็นไร มันจะมีขี่ด้วยกันไงเพื่อน
200,000คนละครึ่งไหม
เออคนละแสนก็ได้เลขอะไร
เลข1713จะซื้อไหนอะ ร้านค้าเหรอ
ใช่ร้านค้า
Thank you
ไปปาปานี้มา ไอบอลไอ
ปกติอะถ้าเทียบกับ noise cancelling อะไม่มีประโยชน์อะไรเลยลองไป
บอลกูยืม R50 หน่อยดิ
search ดูส่วนใหญ่
น้องกูโดนยาวเลย
กูยืมรถหน่อยดิ เดี๋ยวเวทมากูมาเนี่ย
ลองไปดูพี่
ตีตีตี
ครับเพื่อน
ตีถ้านายถูกใจอ่ะนายก็แค่บอกเรานะเว้ยเศษตังค์เรา
โอ้โหได้เพื่อน
ตัด
ถ้าเวทมา
ไปไกลเลยเฮียเด็กเฮีย
เรียกนะ รถอย่างโง่เลยเนาะ
อันนี้คือรถอะไรประมูลเหรอ
R50 รถที่แพงที่สุดในเซิร์ฟ500 ล้านนะคะเนี่ย
แล้วมันดียังไงอะ
มันน่าจะถึกมั้ง โห
ก็ไม่นะ
ถึกอยู่ถึกอยู่
เราว่ารถที่แกขายต่อเราอะแกแค่ที่แกขายต่อแก๊งเรามันยังถึกเอ้ยอันคันนั้นก็ถึกนะ
BM คันนั้นน่ะเหรอ เราซื้อมาแพงอยู่นะคันนั้นอะคันแรกที่เราประมูลมาเลยช่วงแรกๆเลย
ใช่ใช่ ซื้อมา มันก็ดีอยู่นะ
ทุกวันนี้แกงแกยังขับอยู่ปะ
ขับอยู่ดี ขับทำงานดำอะ
รถคันละ17 ล้านอะ IBM คันนั้นอะจำได้ปะ <laughs> ที่กูได้ถูกที่สุดในงานประมูลแล้วอะไอ้เหี้ยแต่มันแรงอยู่นะ มันนั่งสี่ด้วยนะคันนั้นอะ
ใช่ ก็เออมันก็ดีที่นั่งสี่แล้วแหละ แต่เอาไปเล่นอุ้มมันก็ซ่อนศพอยู่นะ
ใช่มันซ่อนศพ
ก็ มันได้อยู่อะ
โหเหี้ยเบรกเป็นเบรกว่ะ เบรกเป็นเบรก ไปซื้อมาดิข้างใน
มันไม่ได้ไม่มีให้ซื้อ
ถ้างั้นก็
ตลาดกลาง
คาสิโนปะ
ตลาดกลางตลาดกลาง
กูมองว่าโง่ว่ะไอ้เหี้ย คอมกูไม่แรงหรอมั้ง เซน MKK เล่นแบบนี้เชิญตัวมาสกลนครด่วนคืออะไรวะ ไอเซนกูไปทำเหี้ยอะไรอีกปะเนี่ย ไปซื้อมาไป ร้านค้าอยู่ไหนอะ อ้าวยังอยู่เหรอเนี่ย
โอ้โห มีแต่เรื่องเนี่ย MKK กับตำรวจเนี่ยจะตีกันแล้วเนี่ย
อะไร MK
น้องพี่อะ
บอกมันชื่ออะไรบอกมันเงียบปากดิ
ไม่เหมือนตำรวจขับชนแล้วน้องตำรวจบอกว่าขอโทษไปแล้วแต่เหมือนฝั่ง MKK บอกว่าไม่ได้ยินมั้งหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ตามมาจะ มานี่กันที่ร้านเสื้อผ้าเนี่ย แต่ว่า พวก MKK ขับไปกันแล้ว
ไม่หายก็ไปยืนตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันก็รู้มือเองอะ
ก็ออกมาแล้วน้องก็นั่นแหละน้องก็ออกไปแล้วอะ
เอาเหรอเออแล้วทำไมยังไม่ไปอีกนึกว่าไปแล้วเนี่ย
ใช่ อันนี้คือไล่กันเหรอ
ไม่ได้ไล่อะเขานึกว่าไปแล้วจริงๆเลยไม่ได้โทรเลยไม่ได้ทักไปนึกว่าไปแล้วตั้งแต่หน้าสอนอน่ะ
ไปไหนก็ไปไล่เคสมาแล้ว
อ๋อเหรอ
เอ้าไปไล่เคสมาแล้วแล้วก็นี่ไง
ว่างเหรอตอนนี้
ใช่ตอนนี้เพิ่งว่าง
แบล็กโดเนทมา 20 บาท
อยู่ไหนอะทำอะไรอะ
อ๋อ
ชวนซอเจมาเล่นหน่อย
ก็อยู่กับพวกไอ้บอลนี่แหละ
อ๋อ โอเค
ให้ไปหาไหมอะ
ให้มาหาไหมได้หมดเลย ว่าไงคอมโบ
แล้วแต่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 
ไม่ใช่คอมโบ
ว่าเดี๋ยวเคลียร์กับเวทหน้าบ้านก่อนนะ
อะไร โอเคได้ป่ะพี่ได้ได้
ซื้อมายังอ่ะ
ซื้อแล้ว
ไอ้เหี้ยกูสงสารว่ะเหี้ยทำไงดีวะไอ้เหี้ยกูก็ไม่รู้ว่า ไล่พวกเหี้ยนั่นมันคงไม่โกหกกูหรอกกูเชื่อพวกนั้นนะจริงๆอ่ะ เชี่ยเอ้ยทรมานจิตใจจัดอ่ะไอ้เหี้ย timing อย่างเหี้ยว่ะไอ้เหี้ยมันไม่ได้ผิดที่กูเลยกูตอนแรกกูไม่รู้อะไรก็ดีอยู่แล้วอ่ะไอ้เหี้ย มันไม่ได้เว้ยไอ้เหี้ย กูเบื่อว่ะ
ครับเบสมาหน้าบ้านแล้วครับพี่
กำลังไปจะถึงแล้ว ไอเจียวอยู่ไหมเจียว
ครับพี่
มานี่ดิ เดี๋ยวพี่เปิดกระซิบมึงเปิดตะโกนนะมึงคุยกับมันนะ มาดิเดินไปข้างหน้าเลย ตรงนี้ก็ได้ เวทมึงรู้ไหมมึงทำอะไรบอกดิ เปิดตะโกน เดี๋ยว
ผมรอพี่
ไอเซนก็ได้ เปิดตะโกนแล้วก็บอกเวทมึงรู้ตัวไหมว่าพวกมึงทำอะไรลงไป
ผมว่าเจียวดีกว่านะพี่
เอาเร็วๆสักคน
ให้ผมพูดว่าอะไรนะ
พูดตามพี่อันนี้พี่เปิดกระซิบมึงพูดตะโกน มึงรู้ไหมว่ากูเรียกพวกมึงมาทำอะไรมึงรู้ไหมมึงทำอะไรลงไปพูดแบบนี้
มึงรู้ไหมมึงทำอะไรลงไปที่กูเรียกพวกมึงมาเนี่ย
บอกพวกมึงเปิดตะโกนคุยกับกู
ไม่ทราบ
มันมีคนในแก๊งมึงปากไม่อยู่นิ่งอ่ะบอกเลย
มันมีคนในแก๊งมึงอ่ะปากไม่อยู่นิ่งอ่ะอยู่ไม่สุขอ่ะอยู่ไม่เป็นอ่ะ
คือพี่กูไม่โอเคอ่ะบอก
ใครครับพี่
คือพี่กูไม่โอเคอ่ะ
มี
คนในแก๊งผมมัน
มีไอตัวไหนไปร้องที่สภาอะไรแก๊งกูอ่ะบอกไปดิ
มันมีไอตัวไหนไปร้องที่สภาอะไรแก๊งกูอะไรอ่ะ
กูพูดแค่นี้
คนไหนครับพี่
กูพูดแค่นี้แล้วกันมึงไปหาเอาเองว่างี้
กูพูดแค่นี้แล้วกันไปหาเอาเองว่ะ
กูไม่ชอบบอกไปอ่ะกูพี่กูทำอะไรพวกมึง
พี่กูทำอะไรพวกมึง
รถก็ให้อะไรก็ให้มึงทำกับพี่กูอย่างนี้ได้ไง
รถก็ให้อะไรก็ให้มึงทำกับพี่กูอย่างนี้ได้ไง
ไอ้หน้าส้นตีนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ไอ้หน้าส้นตีนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
นี่ก็ว่างนะ ฮัลโหลครับบอสเอาไงครับ
อ๋อนี่งัดลงงัดร้านมึงก็มึนๆนะพวกมึงอ่ะบอกไป
อย่าแบบงัดร้านเนี่ยพวกมึงก็มึนๆนะไม่ค่อยรู้เรื่องไม่ค่อยรู้ความเท่าไหร่อ่ะ
จริงจริงจริง
พูดดิมึงทำอะไรบ้างงัดร้านนะพูดดิพวกมึง
ทำอะไรบ้างเนี่ยงัดร้านเนี่ย
ไอ้เซนบอกดิมึง
เรื่องอะไรนะครับพี่
งัดร้านอ่ะบอกดิ
ตีก่อนเวลาอย่างเงี้ยมึนๆอ่ะ
ตีก่อนเวลาอะไรเงี้ย ดูมึนๆอ่ะดูแบบ อ่องๆอ่ะเอออ่ะ
ไม่ค่อยรู้ความกันเลย
ไม่เอาศพส่งหมอ
ไม่เอาศพไปให้หมออะไรเงี้ยไม่ค่อยชอบเลยอ่ะเป็นอะไรมากหรือเปล่า
เอาเลยไหมอะ
ใจเย็นครับพี่
เข้ามาใกล้ๆหน่อยดิ
เอ้ย
คนที่ตัดสินใจได้อยู่ในเวทอะ
ไม่เหมาะจะเดินเข้าไปในบ้านของพี่หรอกครับพี่
อยู่ตรงนั้นแหละเหม็นเหม็นอยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ
กลิ่นมันส่งอะน้อง
คือพี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยแก๊งเองมาทำอย่างนี้กับแก๊งพี่อะ
จริงจริง
เอาไง
เอาไง
กูถาม
เออ
เอายังไง
คนที่ตัดสินใจได้อยู่อ่ะเอ้ยเวทคนตัดสินใจได้อยู่ไหมน้อง มีใครตัดสินใจได้ไหมตรงนี้ นั่นไอพี่พูดแบบตรงๆเลยพี่ก็ที่ข่าวไม่ค่อยดีมาพวกเองรับหลังพี่กันอะไม่รู้ว่ะมีนะมีแหละมีหนอนมีอะไรเต็มไปหมดแหละแก๊งเองอะ มันดูแลกันยังไงอะ
มันเรื่องอะไรครับพี่ตีผมเพิ่งมาพี่
อ๋อ พี่ไม่อยากลงลึกอะเอาง่ายๆคือพี่รู้แล้วกันว่าตอนนี้มันมีคนไม่ชอบพี่อยู่ข้างในแล้วก็ เวลาไปพูดกับสภาหรือพูดกับนายกหรือพูดกับอะไรก็ MKK มาก่อนเลยอะลองหาดูมีอยู่แล้ว
พี่ชี้ตัวมาได้ไหมครับเพราะผมไม่รู้กันเลยไอ้เรื่องเนี้ย
มีแล้วกันมีแล้วกันมีแล้วกันมีอยู่แล้วมีแต่พี่ก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกันแต่มี เพราะพี่สืบมาละมี เวทนี่แหละ <coughs> แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคืองัดร้านเนี่ยแบบน่าโดนพวกพี่หลายเถื่อละแบบ เล่นก่อนเวลามั่งอะไรมั่งแบบเยอะอะพี่ คือพี่อ่ะเป็นคนบอกไว้ว่าไม่อะไรกับพวกเองแล้วพวกเองก็ทำเพื่อนๆพี่ทุกคนอ่ะทำเยอะอ่ะมันก็มาบอกพี่กันเนี่ย พี่ก็งงตรงที่ว่า10 ล้านพี่ก็ยังไม่ได้เลยนะไอ้รถยอด30,000ที่พี่ให้ไปอะไรไปมันให้ไปตั้งเยอะรถอะให้ตั้ง3-4 คัน พี่ก็ไม่เคยได้ทวงได้ทักได้อะไร
ครับพี่งั้นไอ้
พี่อย่างงงเลย
ไปคุยงั้นเดี๋ยวหาตัวให้พี่แต่ไม่รู้จะหาได้หรือเปล่านะพี่เพราะว่า
หาไม่ได้หรอก พี่ว่าพวกเองดูดีๆนะพี่ว่าในแก๊งเองอ่ะมันมีบางกลุ่มหรือไม่มันก็มีบางพวกเปล่าพี่ว่ามีอ่ะแต่ตอนนี้คือพี่โคตรเซ็งเลย กับเวทอ่ะเซ็งจัด
เพราะว่าผมก็เพิ่งรู้จากปากพี่เมื่อกี้นี่แหละว่ามันมีแบบนั้นอะผมก็ไม่รู้
อันนี้กูเรียกพวกมึงมากูจะเรียกมาไหมร้อยวันพันปีกูอะไรมั้งกับมึงไหมเนี่ย
เพราะผมก็ตกใจกันอยู่ว่าพี่เรียกมาทำไม เพราะว่าผมก็แยกกันฟาร์มอยู่
ไม่แต่มันมีจริงนะแม่น้องแล้วมึงจะรับผิดชอบไงเนี่ยแล้วก็เรื่องพวกคนในแก๊งพี่ก็ไม่โอเคด้วยเรื่องงานร้านเรื่องอะไรมึงรับผิดชอบไงได้บ้างเนี่ย เพราะว่าพี่ไปตีมึงพี่ก็บอกเลยไม่อยากตีอ่ะเนี่ย งงจัดตอนเนี้ย แล้วมึงจะรับผิดชอบกันยังไงได้บ้างเนี่ย
ก็ ผมก็ไม่รู้เลยอะพี่
ไอ้เรื่องงานร้านเรื่องอะไรอะกูไม่อะไรหรอกไอ้แค่แต่น้องมึงปากไม่อยู่สุขอะแม่งชอบพูดเรื่อง
ต้องพี่แล้วแหละ
MKK อะนั่นแหละกูไม่ชอบเรื่องนี้แหละคือแม่งควรจะอยู่ใครอยู่มันอะกูพูดแค่นี้แหละ มึงไปคิดกันเอาเองอะ
คือคนไหนพี่คือผมเดี๋ยวผมหาตัวให้พี่ไอคนที่มันพูดว่าพวกผมก็ไม่รู้เลย ไม่รู้เรื่องจริงๆพี่ไอเรื่องเนี้ย
มันไปโดน คนในแก๊งกูแบบ ไปเป่าหูอะไรหรือเปล่าพวกออกแก๊งไปอะไปสืบเอางี้ ไม่เวลาของ3 วันหาตัวไอ้คนที่มันแบบ พูดมากมาแล้วก็มาขอโทษกูแค่นั้น แล้วมันแบบ เรื่องบางเรื่องไม่ใช่เรื่องจริงนะกูบอกก่อนเลยตรงนี้เลย แต่ถ้ามึงแบบหามาไม่ได้ก็ กูก็ไม่อะไรหรอกแต่แค่ถ้ามึงโดนน้องกูกูก็ไม่ห้ามแค่นั้นแต่กูไม่อะไรพวกมึงแล้วแต่ถ้าหาได้กูก็เหมือนเดิม
เดี๋ยวพยายามหาให้พี่แต่ผมอาจจะไม่รับปากพี่ว่ามันจะได้หรอกเพราะว่าผมก็คือผมไม่มีข้อมูลอะไรเลยอะพี่พี่บอกว่ามีคนผมก็ต้องไปไล่หาผมไม่รู้จริงๆพี่ว่ามันเป็นใครอะ
ไอหมีมึงอะมึงหันไปเอาข้างหลังดิถ้ามึงจะเอาอะข้างหน้าไว้ให้คนข้างหน้าเอา
โอ้ยเฮียกูไม่ค่อยอยากจะทำอะไรพวกมึงหรอกบอกตรงเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่เหมือนผมจะมีคนบอกเรื่องแล้วแป๊บนึงพี่ไปคุยกันแป๊บนึง
คือ อืม
ดูดหลีแป๊ะดูดหลีแป๊ะ
เอ๊ะเร็วๆนะน้องอย่าให้พี่ของพี่รอนาน
งั้นไม่งั้นเรื่องงานร้านอะ ถ้าอยากจะทำก็ทำได้นะ อืมเรื่องงานร้านอะคือบอกว่าอย่าเล่นก่อนเวลาอุ้มศพส่งหมอด้วยก็สอนมันบ้าง
ฮัลโหลขยับหน่อยได้ป้าดูดหลีมาฟินเลยว่ะ
รู้เรื่องแล้วครับไอ้คนที่พูดว่าคือใคร
ใคร
แต่มันออกแก๊งไปแล้วพี่ผมเอามันออกไปแล้วอ่ะ
เอาเหรอ
ใช่ครับ
ออกเมื่อวานเลยครับ
มึงรู้ไหมว่ากูโดนปรับโดนเฮียอะไรแบบโอ้สารพัดสารเพอะ ตามนั้น งั้นก็เหลือแค่เรื่องงานร้าน เรื่องงานร้านนะ ยังไง
เรื่องงานร้าน
เล่นก่อนเวลาเออ
เล่นก่อนเวลางั้นน่าจะเป็นน้องผมแหละพี่แต่
มึงก็ต้องเสียมึงก็ต้องนั่นแหละไอ้เหี้ยน้องกูต้องมีบ้างอ่ะมันถ้าไม่คิดมากก็ไม่มีอะไรส่วนกูกูไม่อะไรหรอก
ได้ไหมพี่แต่น้องผมมันไปตีแล้วมันก็ขอโทษไปตรงนั้นแล้วนะพี่แล้วมันก็รอเวลาเล่นใช่
มีด้วยเหรอ
สวยแทงไปน้องหมีแทงไปน้องหมี
เต็มไปเต็มไป
น้องหมีแทงไปน้องหมีน้องหมีแทงไป
อาหมีอาหมีกูตายอาหมีกูตาย
ไม่มันขอโทษแล้วก็จบ
มันไม่ขอโทษพี่ตอนเล่นร้านอะ
ไม่ต้องไปชุบไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบ
ให้มันเรียกหมอ
หน่วยสังหารหมีเพชรฆาต
ไม่ต้องไปปล้นมันนะไม่ต้องไปปล้นมันไม่ต้องไปปล้น
กูเกี่ยวอะไรเนี่ยกูเกี่ยวอะไรเนี่ยทำไมกูโดนนิมอน
ไม่ต้องไปปล้นมัน
มีอะไรครับพี่
ไอ้โฮปพี่อะไม่อะไรกับเองหรอกถ้ามีอะไรอะคือมันก็ต้องมีโดนบ้างแหละพี่เข้าใจเว้ยแต่ว่ามึงไปจัดการ เรื่องนั้นให้พี่หน่อยแล้วกันส่วนอันนี้มันคงไม่ตายหรอกมั้งน้อง เล็กน้อยอะ ชิวๆชิวๆมันก็ต้องมีสั่งสอนกันบ้างแหละ เรียกหมอแล้วกันไปพวกมึงอะไปหาแยกย้ายกันได้แล้วไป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  เออไปไปไป มันก็ได้รับบทเรียนแล้วต่างคนต่างได้รับบทเรียนไปไปแยกย้าย กูแม่งยังคุยไม่จบเลยเฮียรีบแทงไปไหนวะเฮียกูจะหลุด เออพวกมึงนี่ ทุกรอบเลยพวกมึงเนี่ยไปไกลตีนกูไป ไปไหนก็ไปไปพวกมึงอะ
ใจครับพี่ใจครับใจครับ
กูไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วไอ้เหี้ยกูยังคุยไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยอะไรนะเพื่อน
นายชอบไหม
เอ้ขึ้นรถมาขึ้นรถมาไอ้เหลืองไอ้เหลือง
นายชอบไหม
ชอบอยู่เพื่อนรถมันโอเค
ดูมันไม่พี่ฟังนะดูปัญญาอ่อนดีกว่าพี่แก๊งพี่ดูมีตัวติ๊งต้องอะไรเยอะดี
มันไม่ค่อยฟังกูเลยเนี่ยกูอย่างเซ็ง มันเหมือนกูเป็นหัวหน้าแบบหุ่นเชิดอะไอ้เหี้ยตอนเนี้ยคุยกูรู้สึกอย่างนั้นอะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
ไปแยกย้ายไปไปไป
น้องหมีมันใจร้อนไงมันแบบ
กูยังคุยไม่เสร็จเลยไม่ใช่อะไรหรอก
ไอหมีเอ้ย
ไปแล้วอ่ะ
มันแทงเขามันยังแทงกันเองเลย
ขอโทษครับ
พี่ตีครับ พี่ตีจะให้เขาชุบที่นี่เลยไหมครับหรือว่าให้เขากลับโรงพยาบาล
เจี๊ยบเจี๊ยบเป็นสิเลียของ
ชุบนี่แหละ
ชุบนี่นะครับพี่ ชุบนี่เลยครับ
นี่เผื่อได้คุยต่อ
ชุบที่นี่นะครับเขาเป็นลมแดดครับผม เมื่อกี้แดดร้อนเขากินไอติมไม่ทันนะครับ
เงาวิ่งไปมา
เอ้ยเรื่องเงิน10M ที่พี่เอารถให้อ่ะก็เอามาให้พี่ด้วยนะ รถยอดอ่ะ
ได้ครับพี่ได้ครับ
เออ พี่ไม่ทวงหรอกก็เอามาให้พี่เอา มาจ่ายให้พี่แล้วกันถ้าพร้อมพี่ก็รอหมายถึงตัวพี่นะไม่ใช่จ่ายให้คนในแก๊งพี่นะให้พี่นะ
ได้ครับได้
เพราะว่าพี่ให้ไปตั้ง3-4 คันพี่ยังไม่ได้ตังค์สักบาทเลยนะ คือ เอางี้ ถ้ามึงไปจัดการไอเวนนั่นให้กูได้อะกูไม่เอาตังค์ไปกระทืบมันอะอุ้มเอ๋อมันอะ
คนไหนฉีดยาอีกไหมครับ
ได้พี่ได้ครับ
เพราะว่ากูโดนค่าปรับไปเยอะพอสมควรก็ไปกระทืบมันอะแล้วก็อุ้มเอ๋อมันอะกูไม่เอา 10M แต่แรกอะไอ้เหี้ยนั่นเอ๋อ ไอ้คนที่พูดมากใส่กูนั่นอะ
ต้องเอาศพไหมพี่ดูไหมครับหรือว่า
ไม่ต้องแค่ถ่ายรูปก็พอ
ก็คือมันขึ้นชื่อเอ๋อใช่ไหมพี่งั้นเดี๋ยวผมส่งให้ในข้อความแล้วกันพี่
กูไม่เอาตังค์ถ้าทำได้
ได้ครับได้
โอเคน้อง
ขอโทษนะครับพี่ตีขอโทษครับ
ครับพี่
อืม
ผมขอยืมมอไซค์ไปเกาะหน่อยได้ไหมครับ